สวัสดีครับ จากร้าน Cheappyshop นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวแว่น รุ่น 1108 นะครับ เป็นแว่นทรงแฟชั่นนะครับ กรอบค่อนออกสี แดง น้ำตาลนิดๆนะครับ เลนส์เป็นประหลอดอมชมพู เป็นเลนส์โพลาไรซ์นะครับ ตัดแสงสะท้อนป้องกัน UV 400 สำหรับใส่เดินชายหาดโดยเฉพาะเลย ตัดแสงสะท้อนได้ดีมาก หรือจะใส่ขับรถ ใส่ได้ทุกโอกาสนะครับ ดีไซน์สวย รูปทรงดูดีนะครับ ขาแว่นก็ทำออกมาแข็งแรงนะครับ เป็นตัวข้อต่อ ตัวข้อต่อก็เป็นสแตนเลสนะครับ ค่อนข้างแข็งแรง ตัวนี้เซตนี้จะมี ผ้าแล้วก็ผ้าเช็ดเลนส์แล้วก็ซองกันรอย แล้วก็มี กล่องแว่นให้นะ เป็นกล่องซิปนะครับ หลากหลายสีคละสีเอานะ สำหรับคนที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ผมจะทิ้งรายละเอียดแล้วก็ลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ กรณีที่ ซื้อไปแล้ว สินค้า ไม่พอใจนะครับ ทางร้านก็ยินดีรับคืนภายใน 7 วันนะครับ หลังจากรับสินค้าไปแล้ว โดยทำคืนผ่านระบบนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่สนใจสั่งซื้อนะครับ รบกวนสังเกตลิงก์ ร้านค้าด้วยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้มันมีร้านจีนระบาดโคลนรูปร้านอื่นๆไปใช้นะครับ วิธีง่ายๆก็คือว่าร้าน Cheappyshop ไหมก็ดูตรงนี้นะครับ จัดจำหน่ายโดย Cheappyshop นะครับ ผมมีร้านเดียวเท่านั้นนะครับ Cheappyshop อันนี้ ถ้าร้านอื่นแล้วมีรูปคล้ายกันไม่ใช่นะครับ ผมฝากติดตามร้านด้วย กรณีถ้าสนใจซื้อจำนวนมากทักมาได้นะครับสามารถทำคูปองส่วนลดให้ได้ วันนี้ก็รีวิวประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ